ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์ไม่ว่านาฬิกาของท่านจะเป็นแบรนด์อะไร เราสามารถเซอร์วิสได้ทุกแบรนด์ที่ Modify Watch Company Limited เพราะเรามีช่างซ่อมนาฬิกานะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับนาฬิกาแบรนด์ที่มาจากแดนอาทิตย์อุทัยนะครับที่หลายๆท่านอาจจะรู้จักกันดีนะฮะและหลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้จักนะครับกับแบรนด์ที่มีชื่อว่า Orient ประเทศญี่ปุ่นนั้นมีนาฬิกาสามแบรนด์หลักๆเลยนะฮะก็จะมี Seiko มี Citizen และก็ Orient นะครับไม่นับ Casio นะครับเพราะว่า Casio นั้นเป็นการแยกตัวออกจาก Citizen นะครับส่วน Orient นะครับเป็นแบรนด์ที่เรากำลังจะพูดถึงรวมถึงการที่ลูกค้าส่งมาเซอร์วิสพอดีพอดีกับงานคลิปงานเซอร์วิสเรือนนี้เลยนะฮะนาฬิกาเรือนนี้นั้นเป็นนาฬิกาเรือนจริงที่ลูกค้าส่งมาเซอร์วิสในแบรนด์ Orient นะครับในรุ่น Presiden ในรหัส Ref เอ หก อี เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง เอ นะครับเป็นรุ่นตำนานที่เล่าขานกันว่าเหมือน Rolex Datejust จนแทบจะแยกไม่ออกเวลาอยู่บนข้อมือนะครับหน้าปัดตัวเรือนขนาด สามสิบหกจุดห้า มิลลิเมตร ตัวเรือนขอบเรือนหยักหรือขอบรางรถไฟนะครับแบบคลาสสิกเป็นกลไก Automatic การบอกวันที่แบบเต็มใบนะฮะณตำแหน่ง สิบสอง นาฬิกานะครับจะบอกวันนะฮะมาดูที่การเซอร์วิสนาฬิกาเรือนนี้นะครับก็จะเป็นการล้างเครื่องปรับเทียบเวลารวมถึงการนำโลโก้หน้าปัดนะครับไปติดหน้าตำแหน่งเดิมนะครับเนื่องจากการใช้งานมาอย่างยาวนานทำให้โลโก้นั้นหลุดออกมาติดอยู่ที่ภายใต้ด้านในของกระจกนะครับหลังจากที่ทำการเซอร์วิสกำลังเครื่องอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับบวกลบไม่เกิน ศูนย์จุดห้า นะฮะและนาฬิกาเรือนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับพร้อมที่จะส่งงานกลับไปถึงมือลูกค้าแล้วนะครับหน้าปัดก็จะมีความใสสะอาดและเงางามยิ่งขึ้นนะครับหลังจากที่เราได้ล้างและเช็ดทำความสะอาดรวมถึงนำโลโก้นะฮะมาติดกลับเข้าตำแหน่งเดิมนะครับแล้วก็ถ้าหากท่านใดนะครับที่สนใจจะมาใช้บริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์ไม่ว่านาฬิกาของท่านจะเป็นแบรนด์อะไรไม่ว่านาฬิกาของท่านจะเป็นระบบอะไรก็ตามนะครับสามารถเซอร์วิสได้ที่นี่ที่เดียวที่ Modify Watch Company Limited เรารับจบครบทุกบริการนะครับไม่ว่าจะเป็นการขัดตัวเรือนศัลยกรรมความงามนาฬิกานะครับล้างเครื่อง overhaul นะฮะรวมถึงเปลี่ยนถุงเปลี่ยนถ่านได้หมดเลยนะฮะสามารถส่งงานมาทำได้ที่ทางช่องทาง Facebook Fanpage Modify Watch Company Limited แล้วก็อีกช่องทางจะเป็นช่องทางเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท modify ขีด watch ดอท คอม นะครับก็ก่อนจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกแพลตฟอร์มขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ